โอ้โห แฮร์รี่เคนครับทำแฮตทริกเนี่ย10 ครั้งให้กับบาเยิร์นนะ แล้วก็กดจุดโทษ 17 ครั้งเข้าหมดนะครับ โอ้โห อะไรจะโหดขนาดนั้นสำหรับแฮร์รี่เคนตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ แฮร์รี่เคนครับกองหน้าตัวเก่งทีมชาติอังกฤษของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับทำแฮตทริกในการเล่นให้กับบาเยิร์นครบ 10 ครั้งแล้วแถมสังหารจุดโทษไม่พลาดเลยนะครับ แฮร์รี่เคนเนี่ยเพิ่งยิงแฮตทริกช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกครับบุกชนะฮอฟเฟนไฮม์เมื่อคืนนี้ 4-1 ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเนาะโดยทำ2จาก 3 ประตูที่ยิงได้นะครับเป็นจุดโทษ แฮร์รี่เคนเนี่ยโอ้โหทำแบบสุดๆเลยนะแฮตทริกล่าสุดเป็นการยิงแฮตทริกครั้งที่ 10 ของเขากับการเล่นให้กับบาเยิร์นและเป็นครั้งที่ 9 ที่ทำได้ในบุนเดสลีกานะครับ นอกจากนี้แฮร์รี่เคนยังมีสถิติยิงจุดโทษเป็นประตู 100% ตลอด 17 ครั้งในบุนเดสลีกาครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากสเปอร์เมื่อปี 2023 ทั้งนี้หัวหอกทีมชาติอังกฤษอย่างแฮร์รี่เคนทำประตูให้บาเยิร์นมิวนิกไปแล้ว 98 ประตูจาก 103 นัดมีลุ้นทำลายสถิติยิงครบ 100 ประตูให้สโมสรเดียวได้เร็วที่สุดโดยตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดของ ในอดีตนะของมาดริดเนี่ยแล้วก็เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ของแมนซิตี้ทำได้จากการลงเล่น 105 นัดนะครับ โอ้โหตอนนี้ครับอีก 2 เกมนะถ้าเกมหน้า นัดที่ 104 แล้วแฮร์รี่เคนเนี่ยยิงครบ100ประตูนะครับก็จะเป็นคนที่ทำประตูครบ100เนี่ยเร็วที่สุดนะครับในสโมสรเดียวนะ โอ้มารอดูได้เลยว่าจะทำได้ไม่ได้ครับสำหรับแฮร์รี่เคน ตอนนี้ทำอะไรก็ถือว่าหวือหวาทำอะไรก็ถือว่าดีไปหมดนะครับความมั่นอกมั่นใจของแฮร์รี่เคนในการพังประตูเนี่ย มันโคตรจะน่าเหลือเชื่อ ฮะต้องบอกว่าโคตรจะน่าเหลือเชื่อเลยนะครับ ดูกดจุดโทษอ่ะ17 ครั้งเข้าหมดเนี่ยไม่พลาดเลยนะครับ อันนี้คือแบบหัวหอกแบบปรมาณูเลยนะ สำหรับแฮร์รี่เคนนะหัวหอกปรมาณูนะฮะ ต้องชื่นชมว่าผลงานเนี่ยสุดๆจริงๆนะตอนนี้ทำอะไรก็ฮิตก็ฮอตไปหมดเลย ไปต่อกันที่ทางด้านของ เรอัลมาดริดหน่อยนะครับโอ้โหบอกเลยครับว่าอันนี้ก็ฟอร์มรวดๆเหมือนกันนะทางด้านของชาบี อลอนโซ่ครับกุนซือของเรอัลมาดริดนะครับยินดีกับการคว้าชัย 5 นัดรวดนะครับถือว่าสตาร์ได้สวยงามจริงๆเรอัลมาดริดครับยุคใหม่ของชาบี อลอนโซ่คุณชายเนาะกำชัยชนะตลอด 5 นัดแรกบนเวทีลาลิกาสเปนซีซั่นใหม่ หลังเกมเปิดบ้านอัดเอสปันยอลเมื่อคืนนี้ 2-0 นะครับ ชาบี อลอนโซ่ครับกุนซือของเรอัลมาดริดมีความสุขกับการเดินหน้าคว้าชัยชนะตลอด 5 เกมแรกของฤดูกาลนี้หลังการเปิดบ้านเชือดเอสปันยอลแอนโนแคล 2-0 จากการทำประตูของเอเดมลิเตากับเคลียนป๊อปเป้ แต่นายใหญ่วัย 43 ปีอย่างอลอนโซ่ยืนยันว่ามาดริดเนี่ยยังต้องพัฒนาต่อไปจากการเปิดเผยกับเรอัลมาดริดทีวีครับ ฉะนั้นของอลอนโซ่บอกว่า มันเป็นชัยชนะที่คุ้มค่าทีมเล่นได้อย่างแข็งแกร่งมั่นคงแล้วก็ใจเย็นบางทีเนี่ยเราอาจจะขาดความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายหรือสร้างโอกาสได้มากกว่านี้อีกหน่อยแต่ทีมก็เอาจริงเอาจังไม่มีปัญหาใดๆเลยนี่คือชัยชนะสำคัญที่ต้องพัฒนาต่อไปและตอนนี้มาคิดถึงเกมในวันอังคารกับการไปเยือนเลวันเต้ เมื่อเผชิญหน้ากับการตั้งรับลึกคุณต้องยิงจากนอกกรอบเขตโทษเมื่อมีพื้นที่จำกัดคุณต้องพัฒนาอย่างรวดเร็วประตูของมิลิเตาก็ดีมากและของเคลียนเป็นการเปลี่ยนผ่านที่วินิซิอุส จูเนียร์ทำได้ดีมากและเขารู้วิธีตัดสินใจที่ถูกต้องเรากำลังพัฒนาต่อไปนะครับอลอนโซ่เนี่ยยังพูดถึงการเปลี่ยนแปลงแท็กติกในเกมกับเอสปันยอลหลังเขาสร้างความประหลาดใจให้กับใครหลายๆคนด้วยการเลือกใช้ระบบ 4-4-2 นะ 4-2-4 พร้อมกับการส่งกอนซาโล กาเซีย ตอเรสเนี่ยลงตัวจริงครั้งแรกของฤดูกาล เขาก็พูดถึงประเด็นนี้เขาบอกว่า เราสามารถสร้างโอกาสได้มีบทบาทในกรอบเขตโทษและผสมผสานการเคลื่อนที่ที่หลากหลาย ตั้งแต่แนวรับไปจนถึงการเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวออเรเรียง ชูอาเมนี่กับเฟเดริโก บราเวเดเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมคุมเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพอลอนโซ่เนี่ยยังยินดีกับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็กามาวิงกาที่ลงเล่นครั้งแรกในฤดูกาลนี้หลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บและถูกส่งลงสนามในช่วงท้ายเกม นี่เป็นข่าวดีสำหรับทุกคนเป็นครั้งแรกสำหรับพวกเขาและต่อมานะก็เป็นข่าวดีสำหรับทีม เราต้องการพวกเขานะพวกเขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปและสำหรับปฏิทินการแข่งขันครั้งต่อไปเราต้องการทุกคนตอนนี้เราจะมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของชาบี อลอนโซ่นะครับบอกว่ายินดีนะที่เก็บชัยชนะได้5เกมรวดนะครับโอ้โหถือว่าสุดๆเลยนะฟอร์มกำลังมั่นอกมั่นใจเลยสำหรับเรอัลมาดริดตอนนี้ปาเป้ก็ยิงตลอดแบบต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้นของอาโมริมนะครับก็ถือว่าโอ้โหสถานการณ์นะครับชนะได้แบบหืดจับนะครับ ฉะนั้นของอาโมริมครับยอมรับว่าแมนยูเนี่ยทำตัวเองเจอเกมซับซ้อนนะคาเซมิโร่เนี่ยรู้สึกแย่นะครับรูเบน อโมริมกุนซือแมนยูเมื่อคืนนี้ครับก็เปิดเผยหลังเกมบอกว่าคาเซมิโร่รู้สึกแย่ที่ทำผิดพลาดโดนใบแดงพร้อมยอมรับว่าเป็นอีกครั้งที่ทีมของเขาทำให้ตัวเองเจอเกมที่มันยากเกมที่มันซับซ้อน หลังเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนเชลซี 2-1 นะครับ แมนยูเล่นในบ้านให้เปรียบตัวผู้เล่นตั้งแต่ 5 นาทีแรกครับโรเบิร์ตซันเชสโกของเชลซีทำฟาวล์ตัวสุดท้ายใส่บราอันเอมโบรโบแจกใบแดงไล่ออกนะครับอาโมริมให้สัมภาษณ์หลังเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนาะก็บอกว่า ชัยชนะทุกนัดสำคัญนะโดยเฉพาะในช่วงเวลาแบบนี้และเป็นการเจอคู่แข่งที่ยอดเยี่ยมอย่างเชลซีเราเริ่มเกมด้วยวิธีที่มันถูกต้องนะเราดุดันมากใบแดงช่วยให้เราคุมเกมแต่เราอยู่ในจุดนั้นแล้วอะเรายิง2ประตูจากนั้นก็ทำให้ตัวเองเจอเกมซับซ้อนอีกครั้งเราทำแบบนั้นเสมอวันนี้มันควรเป็นอีกแบบที่มันควรจะต่างไปเราควรเฉียบคมและปิดเกมเร็วกว่านี้ บรูโน่ เฟอร์นันเดสกับคาเซเมโร่ช่วยกันยิงทิ้งห่างแต่ท้ายครึ่งแรกครับจากนั้นของคาเซเมโร่เนี่ยมีใบเหลืองติดตัวทำฟาวล์รับใบเหลืองที่2โดนไล่ออกเหลือ10คนเท่ากันนะครับอาโมริมก็กล่าวต่อเขาบอกว่า คาเซเมโร่เนี่ยกำลังรู้สึกแย่กว่าผมเราชนะดังนั้นผมจะลืมมันไปบ้าง เราเจอความยากลำบากในช่วงท้ายแต่เราสมควรชนะคาเซเมโร่เจ็บใจปวดใจมากๆเพราะเขาคือมืออาชีพระดับท็อปเขามีประสบการณ์พอที่จะรู้ว่าไม่สมควรเล่นแบบนั้นเขาใส่ใจมากเกินไปตอนนี้เราต้องลืมความรู้สึกที่ดีของชัยชนะและกลับสู่ความรู้สึกที่ว่าเราต้องชนะโดยเร่งด่วนสำหรับเกมถัดไปนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องชนะเกมต่อไปตอนนี้สถานการณ์มันยากมากมันเป็นทางเดียวเท่านั้นเราต้องเริ่มต้นให้ดีกว่านี้ตั้งแต่การซ้อมในมื้อต่อไปนะครับอันนี้ก็คือการเปิดใจของพี่เจ๋งรูเบนอโมริมนะครับ ไปดูการให้สัมภาษณ์ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกันหน่อยครับบรูโน่มองว่าแมนยูได้เฮเพราะเริ่มเกมอย่างแข็งแกร่งครับบรูโน่ เฟอร์นันด์สครับกัปตันทีมแมนยูครับเปิดใจหลังช่วยทีมเอาชนะเชลซี 2-1 นะชี้ว่าช่วงเริ่มต้นเกมที่ทำได้แข็งแกร่งถือว่าสำคัญมากนะครับ โอ้คาเซเมโร่ก็ถือว่าไปโดนใบแดงนะก็อย่างที่บอกนะครับจากนั้นของบรูโน่ก็บอกว่า คุณอยากเล่นให้ดีแต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญก็คือ3คะแนนเราไม่ได้คะแนนตามที่หวังไว้ในช่วงท้ายเกมเราเข้มแข็งในการป้องกันเกมแล้วก็กรอบเขตโทษเราถือว่าเข้มแข็งมากและบังคับให้คู่แข่งต้องครอสบอลเราเรียกใบแดงจากเชลซีได้เพราะทัศนคติที่เราเริ่มเกมได้อย่างแข็งแกร่งมากๆผู้เล่นต้องวิ่งไล่เมื่อเบนจามินเซสโก้ขึ้นเล่นบอลและนั่นก็คือสิ่งที่ไบรอันทำใบแดงของยูไนเต็ดไม่ได้เปลี่ยนอะไรเราต้องการปิดตรงกลางสนามเราเปิดโอกาสให้พวกเขาไปทางริมเส้นแล้วค่อยใช้วิงแบ็กเนี่ยปิดเกมหลังบ้านเราเนี่ยก็ทำได้ดีในการป้องกันกรอบเขตโทษบรูโน่ยังพูดถึงความสำเร็จส่วนตัวเขาบอกว่า แน่นอนผมภูมิใจมากทั้ง2หลักไมล์สำคัญ100ประตูให้สโมสรและ200นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันไม่ใช่สิ่งที่ผมตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกผมแค่ตั้งใจจะลงเล่นเกมถัดไปในแต่ละวันเท่านั้นเองนะครับ โอ้โหก็ถือว่าเป็นเดอะแบกให้หมดแล้วนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับบอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วโอ้โหช่วยแมนยูทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็ถือว่า200เกมนะครับแล้วก็100ประตูที่ทำได้มันก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ ในฐานะมิดฟิลด์คนหนึ่งนะครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันด์ ก็รอดูผลงานแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารเดี๋ยวมีข่าวสารอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆเลยสวัสดีในตอนเช้าวันอาทิตย์ด้วยครับอย่าลืมนะคืนนี้มีคู่ใหญ่อีกคู่หนึ่งนะครับทุกท่านทุกคนเรามีนัดกันอยู่